ไปมาแล้วมันมีคนมาแล้วแล้วก็ตูม <laughs> โอ้ โอ้ ชนกันเละเลยครับผมตอนนี้ดักคนครับผมดักคนนะแล้วก็ตูมตูม <laughs> โอ้ โอ้อัดกันเป็นปลากระป๋องเลยฮะตอนนี้โอ้ยโลโลโทโรโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Wreckfest กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นรถคันนี้กันนะครับผม Big Rig นะครับหรือว่ารถหัวลากนะครับผมแต่งซิ่งนั่นเองนะครับผมนี่คือมันเป็นรถหัวลากก็จริงนะแต่ว่าสภาพดูเหมือนเป็นหัวลากเก่าๆอ่ะแล้วก็เอามาแต่งนะทุกคนนะครับ เฟี้ยวฟ้าวอยู่นะคันนี้แล้วก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันแต่งลายอะไรได้หรือเปล่านะไหนดูซิ สไตล์หนึ่งสไตล์สองอุ้ย เลือกลายได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม เฮ้ยสีเขียวว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องผมชอบลายนี้ แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยว สีเขียวแล้วเป็นลายไฟว่ะเฮ้ย ชอบชอบเจ๋งดีเจ๋งดีฮะแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันอัปเกรดอะไรได้หรือเปล่านะเพราะว่าผมยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรมาเลยนะครับผมไม่รู้ว่าคันนี้แต่งได้ไหมนะแต่ว่าผมเพิ่งปลดล็อกมาได้ไม่นานนะครับคันนี้นี่เขาบอกว่าออกตัวนี่เร็วมากนะครับผม แล้วก็นี้เป็นเกาะหน้าเกาะหน้านี่เราใส่ได้นะครับเป็นกันชนหน้านั่นเองนะครับผม อ่าใส่กันชนหน้าไปแล้วกันนะครับเพื่อแบบว่าเวลาชนจะได้แบบ อ่าเรียกว่าไงอ่ะ มันจะได้อ่าไม่เป็นอะไรมากนะครับอ่าแล้วก็ไปด่านไหนดีเอาด่านนี้แล้วกันครับผมด่านนี้มันเป็นด่านที่น่าจะชนกันมันดีนะครับผมก็จะเอารถคันนี้ไปนะแข่งยี่สิบสามคันนะครับเอาสักแปดรอบแล้วกันนะครับผมบรรยากาศแบบเคลียร์นะครับผมแล้วก็ เอ ไอ เป็นรถคลาส A นะครับจัดไปครับผมสนามนี้มันมีโอกาสชนกันได้เยอะมากนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆเลขแปดยาวๆนะครับแล้วก็ทางตรงกลางเนี่ยมันจะมีคนชนกันแน่นอนนะครับรับรองว่ามันสุดๆไปเลยนะครับผมมาครับเราเป็นหัวลากแค่คันเดียวนะคันอื่นนี่เป็นแบบรถเก๋งรถอะไรนะฮะ รู้สึกว่าเราจะโกงเขานิดนึงนะครับผมเวลาชนนี่เราจะชนกันแรงมากนะครับ ไปครับผม จังหวะนี้ครับออกตัวน่าจะชนละมุนวุ่นวายนะครับตอนนี้ <laughs> ไปกันเลยทุกคนนี่ผมก็ชนแหลกครับใคร ไม่หลบผมชนอย่างเดียวนะครับผม มาแล้วหัวลากเขียวเรานะฮะ ไปครับโดดวู้ฮู้ <laughs> โอ้ยชนกันระเนระนาดครับผมตอนนี้ไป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 นี่คันนี้มาครับตูม <laughs> ชนเต็มเต็มอ่าไปครับไปครับ โอ้ดูดิรถเราดิฟอ่ะโอ้โห <laughs> สุดยอดแห่งความแรงนะฮะ ไปมาแล้วมันมีคนมาแล้วแล้วก็ตูม โอ้โหโอ้โหชนกันเละเลยครับผมตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วชนกันมั่วไปหมดเลยครับผม <laughs> โคตรมันโคตรมันตอนนี้อยู่อันดับหกครับผมไม่สนใจอันดับครับผมสนใจการชนกันอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้ <laughs> ใครอยู่ใครใครอยู่ตรงนี้ชนหมดนะครับผม ไปฮะ ตูม ตูมไปไปโอ้โห ชนกันมันเลยครับจังหวะนี้ฮะไปไปต่อไปต่อรถเราตอนนี้เหลือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> ชนไปเยอะอยู่นะการชนหน้าหายไปแล้วตอนนี้ เอ้ยนี่ชนไปอีกหนึ่งคันนะผม <laughs> โอ้ยอย่างมันอย่างมันเอาเราอันดับหนึ่งเฉยเลยครับตอนนี้ โอ้โหงงเลยครับผม อันดับหนึ่งแบบงงๆครับเอ้ยแต่ที่สองมันตามเรามาอยู่อ่ะไอ้คันนี้มาครับโอ้ตายไปหนึ่งคัน <laughs> โอ้สุดยอดถึงความมันครับผมไอ้คันนี้มันจะแซงเราเดี๋ยวเราต้องเบียดมันเออเบียดมัน <laughs> เบียดมันเออนี่นี่ใครจะแซงเรามันต้องโดนนะครับ มันต้องมันต้องตาย มันต้องโอ้ยไม่โดนไม่โดน ไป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 คันนี้เออเก็บไปอีกหนึ่งคันครับผม ตอนนี้มีแข่งอยู่กี่คันวะเนี่ย <laughs> ตอนนี้เหลือกี่คันครับผมไม่รู้เหมือนกันนะดูคันนี้ดูคันนี้ คันนี้ดูคันนี้เอ้ยเต็มเต็ม <laughs> สุดยอดไปเลยโอ้โหสะใจมากครับเวลาชนเนี่ย โอ้โคตรมันนะครับผมเฮ้ยไอ้คันเมื่อกี้ผมชนไม่ทันนะ อ้าวเข้าเส้นชัยไปแล้ว <laughs> เอาที่หนึ่งเฉย โอ้โหงงเลยครับที่หนึ่งเฉยเลยนะ โอ้โหโคตรมันนะครับทุกคนนี่ถ้าเป็น Domination นี่ผมว่ามันกว่านี้นะทุกคนนะเอาเอาเป็นด่านนี้แล้วกันนะผม เอาเป็น Domination Area นะครับแล้วก็เราก็เลือกเป็นหัวลากนี่แหละนะครับผมเจอกับรถคลาส A ครับรู้สึกว่าเราจะได้เปรียบเรื่องโมเมนตัมนะครับเพราะว่ารถเรามันใหญ่เวลาชนคนอื่นแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ นี่มาดูซิว่า ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับมีรถพ่วง หัวลากอยู่ประมาณสองสามคันนะแล้วก็มีไอ้นี้ด้วย มีเอ่อรถเกี่ยวข้าวด้วยนะครับโอ้โหดูมันชนกันแหลกแล้วชนกันแหลกแล้วทุกคน <laughs> ไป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 จังหวะนี้หารถคันเล็กๆดีกว่า หารถคันเล็กๆชนดีกว่าครับจังหวะนี้ตูมไปหนึ่งคันไปหนึ่งคัน คันไหนอีกคันไหนอีกหาคันเลือดน้อยๆทุกคนใครจะอยู่ใครจะไปครับชนมันเลยชนมันเลยเออ โอ้โหผมยังเก็บไม่ได้สักคันเลยตอนนี้ ไอ้คันนี้ว่าไงเอ้ยชนไปฮะชนไปฮะ จังหวะนี้ไอ้คันนั้นไม่รู้ตัวโอ้ยแต่มันออกไปข้างนอก มันออกไปข้างนอกว่ะเดี๋ยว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 ใจเย็นครับใจเย็นครับนี่คันนี้คันนี้ เอ้ยเก็บไปได้หนึ่งคันนะครับผม เก็บไปได้หนึ่งคันแล้ว ต่อไปต่อไปใครจะเป็นผู้โชคดีครับ มาไอ้คันนี้ มาเต็มเต็มอุ้ยเกือบตาย เออได้อีกสองแล้ว โอเคโอเค ไปต่อครับไปต่อครับไอ้คันนี้คันที่สามเรียบร้อย อ่าต่อไปต่อไป อันไหนอีกนี่รถรถเกี่ยวข้าวกำลังงงอยู่กำลังงงอยู่ชนไปครับคันที่สี่เรียบร้อยโอ้โห <laughs> เออใครจะเป็นผู้โชคดีครับมารถเกี่ยวข้าวกำลังติดอยู่นะครับตอนนี้ชนเต็มๆครับผมโอ้โห โคตรมันโคตรมันเราไม่เน้นอันดับแล้วกันนะครับผมเอาความมันแล้วกันนะตอนนี้มาครับไอ้สองคันนั้นมันกำลังติดอยู่นะ กำลังติดอยู่ใช่ไหมจังหวะนี้มาเต็มๆตูม <laughs> สุดยอดความมันนะผม ไปกันต่อฮะทุกคน ไปกันต่อฮะทุกคนคันที่หกแล้วคันที่หกแล้วต่อไปต่อไปคันนี้คันนี้ ไอ้คันนี้ไอ้คันนี้ไม่รู้ตัวครับชนมันโอ้ยชนมันไม่แรงพอครับ เดี๋ยวหามุมดีๆก่อน หามุมดีๆเดี๋ยวรู้เรื่องเลยนะครับผม จังหวะนี้ไอ้คันนี้ มันหลบอยู่ท่ามกลางเศษเหล็กนะครับผมชนมันไม่ได้ เอาแล้วว่าเหลือสามคันแล้วครับตอนนี้รถเกี่ยวข้าวกับรถเก๋งนะครับผมรถเกี่ยวข้าวต้องไม่รอดต้องไม่รอด อุ้ยเราเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองตอนนี้พลังชีวิตเรานะครับ ดูดิดูดิ ใครจะอยู่ใครจะไปครับผมนะผมตามผมตามเก็บก่อนไอ้คันนี้เออชนไปเหลือคันเดียวครับผมเหลือนายกับเราแล้วนะเพื่อน มาดิชนดิชนดิชนดิ มาดิ มาครับ ดันครับดันครับดัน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  ดัน ดันโอ้โหดันแล้วมันอันนี้ว่า มันไม่ขึ้น damage ครับอ้าวมันตายเอง <laughs> ที่หนึ่งเฉยเลยนะฮะโอ้โห มันตายเองอ่ะทุกคนผมไม่ได้ไปทำอะไรมันเลยนะ <laughs> โอ้สุดยอดถึงความมันนะครับผมอ่ะต่อไปเรามาด่านนี้บ้างดีกว่านะครับผมนะบูมอ่าบูมฟิลสปีดเวย์นะครับโอ้โหสนามนี้ถ้าจะมันอยู่นะครับเราก็จะเอารถหัวลากนี่แหละไปนะครับผมสนามนี้มันจะมีทางตัดกันนะครับพอมีทางตัดกันแล้วเนี่ยโอกาสชนมีแน่นอนนะครับผม รับรองว่าเละนะครับเละตุ้มเป๊ะแน่นอนครับคอยดู <laughs> มาครับผม รถพ่วงเราได้เปรียบนะครับเวลาชนเนี่ย เออเราได้เปรียบอยู่แล้วนะครับผม จังหวะนี้ครับเบียดครับผมเบียดมันเบียดมันเออเอาความมันอย่างเดียวครับตอนเนี้ย เออเบียดครับเบียดครับเบียดครับโอ้โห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  เบียดตกสนามเลยครับโอ้โหไปไปไป ชนกันแหลกอะบอกเลย <laughs> มานะครับผมเริ่มมีระยะห่างแล้ว ไอ้ทางตัดกันนะมันจะโอ้โหโอ้โหโอ้โหรถคว่ำรถคว่ำเดี๋ยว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  ไม่เน้นอันดับนะเน้นความมันอย่างเดียวนะครับผม ไปไปไปโอ้โหใครมาเบรกรอตรงนี้แล้วก็ตูม <laughs> ว้าว โคตรมันนะทุกคน <laughs> ไปฮะ ชนกันเละเลยครับผมไปต่อไปต่อโอ้โหรถพ่วงเรา <laughs> รถพ่วงเราเหินไม่ใช่เหินดิรถพ่วงเรามันไอ้นี้อ่า <laughs> จะคว่ำจะคว่ำ รถมันพลิกเฉยเลยนะครับ ไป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 จังหวะนี้ จังหวะนี้ดักรอตรงนี้ครับผมดักรอตรงนี้ชนกันละนะ <laughs> ดักคนครับผมดักคนนะแล้วก็ตูมตูม <laughs> โอ้โห โอ้อัดกันเป็นปลากระป๋องเลยฮะตอนนี้โอ้ย โคตรมัน <laughs> โอ้โหเป็นปลากระป๋องอยู่ตรงนี้ฮะทุกคนนะ โอ้ยไปครับชนกันตูมตามตูมตามแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครจะอยู่ใครจะไปครับผม <laughs> ไม่ต่างอะไรกับการแข่งชนกันเลยนะทุกคน จังหวะนี้มาครับตูม <laughs> สุดยอดไปเลยรถเราจะพังแล้วเนี่ย <laughs> รถเราเหลือ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจังหวะนี้อุ้ยไม่โดนวะอีกนิดเดียวเองเมื่อกี้โอ้โห เอาที่หนึ่งหรือเปล่าไม่เอานะครับผม เอาความสะใจล้วนๆ <laughs> ฝากระโปรงใครหลุดไม่รู้เมื่อกี้ มีคน winner ไปแล้วนี่โอ้โหโอ้โหชนแหลกครับชนแหลกครับมาดิครับมาดิครับเบรกเออชนไปชนไป เออได้อีกหนึ่งคันเลยครับทุกคนแล้วเราก็ critical damage แล้วครับตอนนี้ เกียร์พัง <laughs> มาแล้วมันมาแล้วจังหวะนี้ดักครับเอ้ยโอ้ยมันจัดจัด ดี เอ็น เอฟ ไปนะครับผมอ่าเหลือชีวิตรอดกันอยู่ห้าคันนะครับ <laughs> เหลือแค่ห้าคันเองนะครับผมโอ้โหแน่นอนจัดๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาด่านนี้บ้างนะครับผมแล้วก็เราจะเลือกการแข่งขันนะครับให้เป็นอ่า Deathmatch นะครับผมแล้วเราก็เลือกเวลาเอาสักหกนาทีแล้วกันประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เอารถคลาส A นะครับ damage นี่เอา normal ไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ เอ ไอ ก็เอา เอา amateur แล้วกันนะครับเล่นแบบสนุกสนุกนะครับผม อ่าอันนี้จะไม่ใช่ last man standing นะครับก็คือเขาจะไม่เอาคันสุดท้ายนะครับเขาจะเอาคันที่ชนหรือว่าเก็บ last ได้มากที่สุดนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมันขนาดไหนนะครับมาแล้วโอ้โหมีรถมาเพียบเลยนะฮะ last man เอ้ยไม่ใช่ last man เดเออเราจูนรถก่อนได้ไหม suspension เกียร์โอ้โหมันจูนได้หมดเลยว่ะ ค่อนข้างดีค่อนข้างดี เกียร์เอาแบบ ratio สั้นแล้วกันนะครับเวลาออกตัวได้ได้ดีๆหน่อยอ่ามาครับผมจังหวะนี้ใครอยากลองของแข็งก็เข้ามานะครับไป จังหวะนี้ครับผมเอ้ยไม่โดน <laughs> ไม่โดนเฉยเลยโอ้โหผมโดนเอง ผมโดนเองครับจังหวะนี้ ชนกันมั่วไปหมดครับตอนนี้ฮะ เราต้องหาคันที่เลือดน้อยๆนะครับคันไหนเลือดน้อยนี่เราเอาไปเลยครับได้หนึ่งคันครับผม ไปครับจังหวะนี้สนามนี้มันแคบไปหน่อยว่ะทุกคน ถ้ามันสนามยาวหรือว่ากว้างกว่านี้ผมว่ามันอยู่นะ มาครับจังหวะนี้โอ้โหโดนว่ะ เราโดนเราโดนเราโดน มาครับมาครับใครไม่ทันตั้งตัวเนี่ยชนมันเลยชนมันเลย ใครเลือดน้อยต้องโดนใครเลือดน้อยต้องโดนนะผมชนละมุนวุ่นวายมากตอนนี้โอ้โหการที่จะลาดนี่เป็นอะไรที่ยากอยู่นะ เออได้สองคันแล้วเว้ย มันลาดยากอยู่อ่ะเพราะว่าจังหวะหารถมันยากนะครับผม อุ้ยอืมเกือบได้แล้วเมื่อกี้เฮ้ยคันนี้เลือดน้อยคันนี้เลือดน้อย แต่คันนี้เลือดน้อยครับผมเอ้ามันตายเอง <laughs> มันตายเองนะทุกคนผมไม่ได้ชนมันเลย ไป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 โอ้โหเดี๋ยวก่อน เราจะหาคันเลือดน้อยได้ไหมเนี่ย ไปครับจังหวะนี้ จังหวะนี้อืมเอ้ยคันที่สามได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วต่อไปคันที่สี่ต้องมานะครับจังหวะนี้ ไอ้คันนี้ว่าไงโอ้โหเราชนเองครับผม ไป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  ใครจะอยู่ใครจะไปครับ ใครเลือดเต็มผมไม่ชนผมจะชนคันที่มันจะพัง คันไหนจะพังบ้าง คันไหนจะพังบ้าง ไอ้คันนี้เออได้มาห้าแล้วโอ้โหเราพังก่อน <laughs> respawn ใหม่ครับไปหาคันที่เลือดน้อยที่สุดนะครับผมแล้วเราก็ไปชนมัน ไปชนมันเอาติดติดติด <laughs> ไปครับรถเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวข้าว เลือดน้อยมากเลือดน้อยมากรถเกี่ยวข้าว เออคันที่หกมาแล้วโอ้ย ต่อไปใครอยากเป็นคันที่เจ็ดครับใครอยากเป็นคันที่เจ็ดบอกมาบอกมา โอเคครับตอนนี้มีคน มีคนอยากโดนชนมีคนอยากโดนชน <laughs> โอเคไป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 เห็นรถเกี่ยวข้าวคันนั้นไหมเลือดน้อยมากครับผมแล้วก็เอ้ยชนมันนะ ชนมันชนมันชนมันโอ้โหเดี๋ยวก่อน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กะระยะทางผิดนะครับชีวิตเปลี่ยนเลยไอ้คันนี้เลือดน้อยเออคันที่เจ็ดแล้ว มันจะจัดมันจะจัด ต่อไปต่อไปต่อไป เอ้ยเอ้ยใครเลือดน้อยอีกเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นอยู่นะ มันไปไหนแล้ววะ มันไม่อยู่แล้วทุกคนมันไปไหนแล้วไม่รู้ ไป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  ไอ้คันนี้ว่าไงไอ้คันนี้อือเฉียวไปนิดเดียว หาคันเลือดน้อยครับ นี่คันนี้เลือดน้อยเอ้ยคันที่แปดแล้ว โอ้ยมันจัดๆนะผมจังหวะนี้เอ้ยคันที่เก้าได้เปล่า โอ้โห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 ผมผมโดนเบียดว่ะ โอ้โหเดี๋ยวเกิดใหม่ดีกว่า ไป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  ไอ้คันนี้เลือดน้อยคันนี้เลือดน้อย เอ้ยคันที่เก้ามาแล้ว แล้วก็คันนี้ครับ โอ้ย <laughs> ชนไม่โดนว่ะ มามารถพ่วงคันเมื่อกี้เลือดน้อยอยู่ ไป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  จังหวะนี้ครับ อัดกันเป็นปลากระป๋องนะตรงนี้ โอ้โหโอ้โห อัดแบบนี้ไม่ดีครับผม อัดแบบนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับแล้วก็ คันที่สิบครับผมเรียบร้อยโอ้ยโอ้ย อัดเป็นปลากระป๋องอีกแล้วนะฮะโอ้โหโดนชนนะครับโดนชนนะครับโดนชนนะ เลือดเราเหลือสิบสามเองไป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 หาคันที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ โอ้ โดนชนกระเด็นเลย ไปเรานำอยู่เราได้ตั้งสิบสองคันเนี่ย ไปครับทุกคน ไปครับทุกคนครับไปครับทุกคนครับ ไปครับและคันนี้ต้องโดนต้องโดนต้องโดน มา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  ใครเลือดน้อยมันต้องโดนมันต้องโดนครับสิบสี่คันแล้วโอ้โห <laughs> สุดยอดแห่งความมันนะผม ใครอีกใครอีก ใครอีกใครอีกใครมันอยู่นิ่งๆเนี่ยเป็นเป้านะครับผมเป็นเป้าบอกเลย โอเคตอนนี้ไอ้คันนี้ไม่รู้ตัวชนไปเลยครับโอ้โหสิบห้าคันแล้วไอ้คันนั้นไม่รู้ตัวครับแล้วเลือดมันน้อยมากครับแล้วก็คันที่สิบหกครับผม แล้วก็คันที่สิบเจ็ดได้ป่ะ อืมไม่ได้นะครับคันอื่นโดนแย่งไป ไอ้คันนี้คันที่สิบเจ็ดนะครับคันนี้คันที่สิบเจ็ดอ่า ไปไปไปถอยหลังชนก็ได้นะครับผม อ่าถ้าเกิดว่าข้างหน้ามันพังเนี่ยถอยหลังชนก็ได้นะครับโอ้แต่ว่าตอนนี้ชุลมุนขอออกจากตรงนี้ก่อน <laughs> โน่นโน่นโน่นรถเกี่ยวข้าวโอ้โหไปไม่ถึงว่ะ ไปไม่ถึงนะทุกคน รถเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวมันจะพังแล้ว มันจะพังแล้วได้สิบแปดคัน โอ้ยชุลมุนวุ่นวายครับชุลมุนวุ่นวายมากเลย ไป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  อัดมันเป็นปลากระป๋องไปเลย <laughs> สุดยอดแห่งความมันเหลือเวลาอีกสามสิบห้าวินาทีนะครับผมจังหวะนี้ จังหวะนี้คันที่สิบเก้าครับผม โอ้โหเอาเรื่องจัดๆนะครับ มามามาคันนี้ไม่รู้ตัวคันนี้ไม่รู้ตัว เฮ้ยยี่สิบวิทันไหมเนี่ยแต่ได้ยี่สิบคันแล้วเนี่ยอีกนิดเดียว โอ้โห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 คันนี้ คันนี้โอ้โหไม่ทันว่ะทุกคน ไม่ทันครับสิบวิแล้วผมอาจเป็นปลากระป๋องอยู่นี่เนี่ย <laughs> รถ รถผมเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ <laughs> สองหนึ่งศูนย์หมดเวลา ได้กี่คันครับได้สิบเก้าคันนะครับผมโอ้โหโคตรมันนะบอกเลย <laughs> โอ้ level up รัวๆนะฮะ โอ้ยโคตรมันครับกับสนามนี้เนี่ยฮะแล้วก็เป็นรถ class A ด้วยนะโอ้สุดๆไปเลยนะครับโอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยละกันนะครับผมที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย